แม่เลี้ยงเลี้ยงดูจนโตแถมบวชเรียนให้ เมื่อสึกออกมาเข้าแก๊งสิงอมควัน หลอกทองหยองปอกลอกจนแม่เลี้ยงหมดเนื้อหมดตัว ในที่สุดก็ลงมือสังหาร ชาวบ้านแช่งชักมันน่าตาย สิงขี้ยาเดียนคุกก่อคดีสะเทือนขวัญสังหารแม่เลี้ยงเฒ่าดับอนาถลากศพยัดกระสอบเตรียมจุดไฟเผา ชาวบ้านรุมแห่ไม้ประชาทัณฑ์ ดวงเฮงตำรวจบุกรวบตัวได้ก่อน เลยรอดจากบาทาสามัคคีชาวบ้านอย่างวุดวิดให้การวกวนหัวหมอและเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาติดตามพร้อมกันที่นี่ เรื่องดังกล่าวนี้ได้ถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อเวลา 18:30 น.ของเย็นวันที่ 13 มกราคม 2529 ขณะที่ร้อยตำรวจตรีสมคิดชีวผลาบุญกำลังเตรียมตัวจะออกเวรจากการทำหน้าที่เป็นนายร้อยเวรประจำสภ.เมืองพระนครศรีอยุธยามาทั้งวันพลันก็ได้รับแจ้งเหตุร้ายว่ามีคนถูกฆ่าตายอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่ในบ้านหลังหนึ่งริมฝั่งแม่น้ำลพบุรีตำบลบ้านเกาะอำเภอพระนครศรีอยุธยา เมื่อได้รับแจ้งเหตุร้ายดังกล่าวแล้วจึงได้รายงานเหตุร้าย ให้ร้อยตำรวจเอกเผชิญสวัสดิชัยผู้กำกับการให้ทราบแล้วจึงพร้อมด้วย พันตำรวจโทจุมพลสิงหสดิตรองผู้กำกับการพันตำรวจโทสง่าสุคนทวารีสารวัตรใหญ่ พันตำรวจโทชิงชัยพันโกมลสารวัตรสอบสวนและกำลังเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่ง เรียบรถไปยังที่เกิดเหตุทันที การเดินทางของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ต้องเป็นไปด้วยความฉุกละหุกต้องอาศัยเรือเป็นยานพาหนะ เพราะว่าพื้นที่บริเวณรอบนอกของตัวจังหวัดถูกห้อมล้อมด้วยแม่น้ำถึง3สายด้วยกันอันมีแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำลพบุรีเมื่อไปถึงอย่างบ้านที่เกิดเหตุซึ่งเป็นบ้านเก่ายกผืนตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำลพบุรีพบว่าบริเวณรอบบ้านหลังที่เกิดเหตุดังกล่าวมีชาวบ้านในละแวกนั้นถืออาวุธล้อมบ้านดังกล่าวไว้จนรอบ และจากการสังเกตท่าทีแล้ว บรรดาชาวบ้านเตรียมตัวจะเล่นงานคนร้าย ที่ได้รับคำบอกเล่าว่าสงสัยแจบซุ่มอยู่บนบ้านที่เกิดเหตุพันตำรวจโทจุมพลสิงหสดิตรองผู้กำกับการจึงสั่งการให้กำลังเจ้าหน้าที่ เข้าล้อมบ้านดังกล่าวไว้อีกส่วนหนึ่งให้จัดการเรื่องศพและที่ใต้บันไดของบ้านที่เกิดเหตุนั้นเจ้าหน้าที่พบร่างของหญิงชราเฒ่าเจ้าของบ้าน ทราบชื่อต่อมาภายหลังชื่อนางสาวทองสุขอายุ 72 ปีนอนเสียชีวิตอยู่ร่างโชกชุ่มไปด้วยของเหลวสีแดงที่ไหลรินทะลักออกมายังไม่ขาดสายส่งกลิ่นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณโดยมีกระสอบที่เปียกชุ่มไปด้วยของเหลวสีแดงและน้ำมันห่อคลุมท่อนร่างครึ่งตัวเมื่อทำการชันสูตรพลิกศพปรากฏว่านางสาวทองสุข ถูกแทงด้วยของมีคมเข้าที่บริเวณศีรษะลำคอและบริเวณลำตัวถึง5แผล แต่บาดแผลฉกรรจ์ทำให้นางสาวทองสุขถึงแก่ความตายนั้น ได้แก่บาดแผลที่บริเวณลำคอซึ่งเป็นแผลฉกรรจ์ เมื่อเห็นแล้วสร้างความหวาดเสียวให้แก่เจ้าหน้าที่และบรรดาไทยมุงไปอย่างยิ่ง ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังทำการชันสูตรพลิกศพอยู่นั้น ได้มีร่างของนางวาด แม่เฒ่าวัย 78 ปีซึ่งเป็นเพื่อนของคนตายโดยอาศัยอยู่ด้วยกัน แหวกวงล้อมของเจ้าหน้าที่เข้ามาด้วยน้ำตาที่ไหลพรากนองหน้าพร้อมกับร้องว่าไอ้คนใจร้ายใจเหี้ยมในครั้งนี้ มันก็คือไอ้ปื๊ดซึ่งมีชื่อจริงว่านายจิระอายุ 25 ปีเป็นลูกเลี้ยงของผู้ตายเองและขณะนี้กำลังหลบซ่อนตัวอยู่บนบ้านหลังดังกล่าว ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงกระจายกำลังกันโอบล้อมพร้อมกันนั้นสารวัตรปราบปรามหนุ่มแห่งสภ.เมืองอยุธยาก็ประกาศก้องขึ้นไปบนบ้านที่เกิดเหตุ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจในปื๊ดตำรวจรู้ว่าแอบซ่อนตัวอยู่บนบ้าน เมื่อได้ยินแล้วขอให้วางอาวุธและอย่าต่อสู้ยอมมอบตัวเสียแต่โดยดี เราล้อมไว้หมดแล้วหนีไม่รอดแน่ เงียบ ไม่มีเสียงตอบโต้ใดๆออกมาจากภายในบ้านหลังดังกล่าวที่กำลังตกอยู่ในความมืดของรัตติกาลที่ได้ครอบคลุมสถานที่นั้นจนมืดมิดจะอาศัยก็แต่เพียงแสงไฟฟ้าจากข้างบ้านที่เกิดเหตุแต่มันก็เลือนลางเต็มทนเวลาผ่านไปสักครู่เพื่อเป็นการให้โอกาสแก่คนร้าย เสียงเตือนอีกเป็นครั้งสุดท้ายก็เกิดขึ้น ในปื๊ดตำรวจให้โอกาสมานานพอแล้วถ้าไม่ยอมมอบตัว จะจัดการขั้นเด็ดขาด และถ้าหากต่อสู้ก็จะไม่รับรองความปลอดภัย จากคำกล่าวเตือนครั้งสุดท้ายเริ่มได้ผลเมื่อปรากฏว่าได้ยินเสียงเคลื่อนไหวโยบย่าบนบ้าน เหมือนเป็นการขยับตัวแต่ก็เปล่า ไม่มีเสียงดังมาจากบนบ้านเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งได้ถูกสั่งให้เคลื่อนขึ้นชั้นบนของตัวบ้านทันทีที่ย่องมาถึงบริเวณนอกชานนั่นเองทันใดนั้นก็มีร่างผอมเกล่ง ของชายที่แฝงร่างอยู่ในเงามืดภายในห้องพักก็พรวดทะยานออกมาจากที่ซ่อนตัว หวังกระโจนหลบหนีแต่ความไวมันยังน้อยไปกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ระมัดระวังตัวอยู่ก่อนแล้วจึงกระโดดเข้าสกัดกั้นพร้อมกับล็อกตัวไว้ทันทีค้นที่ตัวพบอาวุธปลายแหลมซึ่งเปื้อนไปด้วยคราบสีแดงสอดเหน็บไว้ที่เอวด้านหลังเท่านั้น เรื่องราวต่างๆก็ยุติลงเมื่อคนร้ายและพยานที่ร่วมรู้เห็นเหตุการณ์ถูกเชิญตัวไปสอบปากคำอย่างสภ.เมืองพระนครศรีอยุธยาจากการสอบสวนหนังว่า ซึ่งเป็นเพื่อนของผู้ตายที่มาอาศัยอยู่ด้วยกันนานหลายปีแล้วได้เปิดเผยว่าในปื๊ดหรือจิระ คนร้ายใจเหี้ยมนั้น เดิมเป็นลูกของนายทองหล่อและนางบุญชูและต่อมาทั้งคู่ได้ถึงแก่ความตาย คงเหลือแต่บรรดาพี่ๆน้องๆของในปื๊ดที่มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด7คนและในปื๊ดเองเป็นคนที่3ด้วยความสงสาร ผู้ตายจึงขอในปื๊ดมาเลี้ยงไว้เป็นลูกบุญธรรมตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งโตได้ทำการบวชเรียนให้ในครั้งแรกนั้น ในปื๊ดเป็นเด็กดีแต่ต่อมาระยะหลังเมื่อบวชสึกออกมาแล้วก็ทำตัวเหลวแหลก ไม่ยอมทำมาหากินอะไร เอาแต่แบมือขอเงินจากผู้ตาย ซึ่งเมื่อก่อนทำการค้าขายเก็บเงินทองไว้มาก เมื่อแก่เฒ่าลงก็ไม่ทำอะไร อาศัยจากเงินที่เก็บสะสมไว้นำออกมาใช้ ส่วนบ้านและที่ดินที่อยู่นั้น ก็หาซื้อไว้ด้วยตัวเอง ในปื๊ด นอกจากจะทำตัวเหลวแหลกแล้ว ยังริอ่านคบเพื่อนฝูงที่ไม่ดี โดยเฉพาะพวกบรรดาแก๊งยาเสพติด ต่อมาในปื๊ดก็เริ่มติดยา และได้ลงทุนค้าเองด้วย จนกระทั่งถูกตำรวจจับติดคุกก็หลายครั้ง และเมื่อออกมาจากคุกแล้ว ก็ไม่คิดทำอะไรอีก คงแบมือขอเงินจากผู้ตายอยู่ร่ำไป เมื่อไม่ให้ก็ขู่เข็นบังคับต่างๆนานา ในปื๊ดพยายามปอกลอกเอาสมบัติของผู้ตายทุกวิธีการ เอาทองเก๊แลกทองจริงบ้าง เอาเข็มขัดหน้าเก๊แลกเข็มขัดหน้าจริงบ้าง ต่อมาไม่นานนัก ทรัพย์สินผู้ตายก็หมดลง จนต้องขายที่ไปแล้วจำนวนหนึ่ง เพื่อนำเงินมาใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ก็ถูกในปื๊ดพยายามปอกลอกไปอีกจนหมดสิ้น จนเหลือแต่ที่ดิน และบ้านที่อาศัยอยู่ในปัจจุบันเท่านั้น แต่ก็ยังไม่ไหวที่ผู้ตายจะถูกหลอกอีก เมื่อต่อมา ได้มีน้องสาวของในปื๊ดคนหนึ่ง ได้มาขอซื้อที่ดินของผู้ตาย โดยทำสัญญาโอนให้กันไปเรียบร้อยแล้ว โดยบอกว่าจะส่งเงินชำระให้ทุกเดือน ระยะแรกก็ดี ส่งเงินให้ตามกำหนดเสมอ แต่ต่อมาระยะหลังปรากฏว่า ทางน้องสาวของในปื๊ดไม่ยอมส่งเงินให้เรื่อยมา จนถึงปัจจุบันนี้ และหลังสุด ก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายแรงก่อนล่วงหน้า ในปื๊ดได้ถูกตำรวจจับไปติดคุก ในข้อหายาเสพติดอยู่นาน จนกระทั่งออกจากคุกมาได้ประมาณ4 เดือน ก็วนเวียนมาแบมือขอเงินจากผู้ตายเป็นประจำ ผู้ตายบางครั้งก็มีเงินให้บ้าง ด้วยความสงสาร เพราะถือว่ายังไง ก็เคยเลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งถึงวันเกิดเหตุ ขณะที่นางวาดกลับมาจากธุระบ้านของน้องชาย ชื่อนายสเวก ซึ่งมีบ้านอยู่ฝั่งคลองตรงข้าม เมื่อมาถึงก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงเย็น เมื่อก้าวขึ้นบนบ้าน ก็มองเห็นในปื๊ดยืนถืออาวุธเปื้อนเลือดอยู่บนบันได เมื่อร้องถามในปื๊ดก็ไม่ตอบ หันหลังวิ่งหนีเข้าไปในบ้าน จึงคิดว่าคงเกิดเหตุร้ายแก่ผู้ตายอย่างแน่นอน เพราะมองหาไม่พบ จึงรีบไปบอกแก่ชาวบ้านข้างเคียงให้รู้ จากนั้นชาวบ้านก็ได้พากันมาดู และก็พบศพของนางทองสุข นอนเสียชีวิตอยู่ โดยมีกระสอบคลุมอยู่ครึ่งตัวใต้บันไดบ้าน เมื่อมองขึ้นไปข้างบน ก็เห็นในปื๊ดถือกระป๋องน้ำมันเตรียมจะเผา และเมื่อในปื๊ดมองเห็นมีคนมามาก ก็ตกใจวิ่งหนีหายเข้าไปซ่อนตัว เมื่อชาวบ้านเห็นเช่นนั้น ก็เตรียมจะเข้ารุมประชาทัณฑ์แต่โชคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยกกำลังมาเสียก่อน เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสอบสวนพยานจนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สอบสวนในปื๊ดหรือนายจีระ ซึ่งเริ่มทำเป็นหัวหมอ อาศัยมีประสบการณ์ผ่านคุกมาหลายครั้ง แกล้งทำเป็นคนบ้า ให้การวกวนไปมา ครั้งแรกจะไม่ยอมรับสารภาพ แต่เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาจริงเข้า หัวหมอก็เลยกลายเป็นหัวหมา เสียงอ่อยยอมรับสารภาพแต่โดยดี กระทั่งต่อมาวันที่ 17 มกราคม 2529 เวลา 10 นาฬิกาจึงได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพและระหว่างที่ทำแผนปรากฏว่า ในเปิดไม่มีอาการสะทกสะท้านแต่อย่างใดนั่งไขว่ห้างแอคท่าอวดชาวบ้านจนมีชาวบ้านนึกบั่นไส้ได้พูดใส่ว่าไอ้คนอย่างนี้น่าจะให้มันตายไปเสียเลย หลังจากเสร็จพิธีทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจยังพุ่งประเด็นการสอบสวนไปถึงเรื่องที่ดินของคนตายด้วยและเชื่อว่าอาจจะมีญาติของในปืนคนใดคนหนึ่งร่วมมือในการสังหารนางสาวทองสุขด้วยเพราะปรากฏว่าก่อนเกิดเหตุร้าย ได้มีมือลึกลับกระชากสายไฟภายในบ้านที่เกิดเหตุขาดจนใช้การไม่ได้และสักครู่ต่อมา ในปืนจึงลงมือสังหาร ครับนี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ